ก็ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะมีหอยอ่ะอยู่บนยอดเขาอ่ะเนี่ยเต็มเลยเนี่ยค่ะ
อ๋อ เหรอ
มาดูหอยกันค่ะ หอยใหญ่เอ้าเนี่ย
ใหญ่ใหญ่ใหญ่เห็นไหม วันนี้ทีมงาน3ท่านนี้นะครับเป็นท่านแรกที่ขึ้นมาเจอนะครับหอยโบราณนะครับล้านปีนะครับตอนนี้ก็กำลังสำรวจดูว่า
ขุดตรงไหนก็เจอเลยนะ
เ
เป็นชั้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 นเลยนะ
ดี๋ยว
ไม่น่าเชื่อเลยอะ
มันอยู่ในหินเลยเหรอครับ
ติดหินเลยครับ
เหรอ
หินเกาะแบบ
ตรงนี้มันกว้างแค่ไหนอะที่เราเจอเนี่ย บริเวณแถบเนี้ยหมดเลยเหรอ
หมดเลยทั้งแถบเลย
หมดเลยทั้งแถบน่าจะเป็นไร่เนาะ
เหรอ
เป็นไร่เป็นไร่แน่นอน
เป็นไร่เลยแหละ
โอ้โห
ทั้งเขาว่า
นี่บนยอดเขาเลยนะ
บนยอดเลย
ใครนึกว่าอยู่ข้างล่างนี่มันยอดเขา
ใช่
สูงเลยนะ
ตอนนั้นเรามาทำไมอะครับ
มาดูเรื่องไฟป่าเนี่ยครับ
ครับอ๋อก็มาเจอ
ใช่
จะไปดูหอยก่อนได้ไหม
หัวหน้าไปไหนแล้วอ่ะ ปอทางนี้เลยดีกว่ามาลูกก้อนใหญ่ๆเลยไป
ทางนี้มีเยอะ
นี่ครับมันเป็นหอยทั้งหมดหอยทั้งหมดที่จับเป็นก้อนกลุ่มใหญ่นะ มันคืออะไรเนาะนี่
เอาไว้ชมเขาหน่อย ตอนนี้เรามาสำรวจหอยกันที่ ภูเขาใกล้ๆอำเภอจอมบึง
อำเภอจอมบึงทางนี้นะ
มาไม่ไกลแล้วก็การปีนขึ้นมาก็ ไม่ได้ชันมากขึ้นมาได้
ครับ
แล้วก็ไม่น่าเชื่อเลยว่ามันจะมีหอยอ่ะ อยู่บนยอดเขาอ่ะ
ไหนดูที่ฮะ
งงมากเลยเนี่ยเต็มเลยเนี่ยค่ะ มันเป็นไปได้ยังไงเนี่ย
ครับ
ธรรมชาติ
แสดงว่าเป็นทะเล
เต็มเลย
แน่ๆเลย
ใช่
ลูกนี้ไม่พอลูกนู้นน่ะเห็นไหมฮะนู่นน่ะ
โอ้
นู่นเห็นไหม
เนี่ยหอยอะไรก็ไม่รู้เต็มเลยมีทั้งหอยเล็กหอยใหญ่อะ
ครับ ใช่ ใช่ เนี่ย
เต็มไปหมดเนี่ยเป็นชั้นๆอยู่เนี่ยนะหอยทั้งนั้นเลย
ครับ
มันเป็นอันซีนราชบุรีอีกที่หนึ่งนะเนี่ย
ใช่
ขึ้นมาแล้วก็ได้ดื่มด่ำกับธรรมชาติ แล้วก็เราก็ได้ พิสูจน์ความแข็งแรงของตัวเองด้วยนะ ถ้าใจสู้กายสู้
โอเค
ราชบุรีแข็งแรง ดื่มด่ำกับธรรมชาติ
นี่พอต้องดูนี่ เห็นไหมฮะ น่ะ มันติดอยู่ได้ยังไงนี่เห็นไหม
สำนักสงฆ์สันติธรรมใช่ไหม
พุทธสันติธรรมเห็นไหม
สงฆ์
เนี่ยหินก้อนใหญ่ครับเนี่ยก้อนหินแบบหน้าผาเลยอ่ะเห็นไหมแล้วมันมีหอย
มัน
ตัวใหญ่
อ๋อ
นี่ไง
มาดูหอยกันค่ะหอยใหญ่เอ้าเนี่ย
ใหญ่ใหญ่ใหญ่เห็นไหม
มาดูหอยใหญ่กันหอยใหญ่
เห็นไหมนั่นแหละ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ